ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อและฟังธรรมมาประมาณ4 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบัน แต่ในช่วงเวลานั้นมีการขาดตอนไป เคยเข้าคอร์สมาก่อน ในรูปแบบ ดูร่างกายหายใจ สวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็น ในชีวิตประจำวัน จิตหลงไปแล้วรู้ จิตกังวลแล้วรู้ คำถาม จิตหลงไป คิดบ่อยๆ ไม่สามารถรู้ร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งในปัจจุบันได้ ขอถามว่าทำอย่างไร ถึงจะทำให้ความรู้สึกตัวเกิดอัตโนมัติมากขึ้นคะ
ถามก่อนที่หนึ่ง ฝึกซ้อมวันหนึ่งบ่อยไหม วันหนึ่งฝึกบ่อยไหม
一天几次？หนึ่งครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งนานเท่าไหร่ ครั้งหนึ่งใช้เวลา
半个小时。
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ไม่พอ เพราะว่า รูปแบบที่ทำเนี่ยยังไม่พอ มันน้อยเกินไป เมื่อทำรูปแบบน้อย ความเชี่ยวชาญความชำนาญในการฝึกฝนที่จะดูสภาวะ ยังไม่เกิด ความทรงจำในการจำสภาวะ อาการของจิตที่เพ่งมีลักษณะหน้าตาอาการอย่างไร จำไม่ได้ จิตที่เผลอมีลักษณะแบบไหนมุมมองไหนที่เราดูแล้วเราจำมันได้มันก็ยังไม่เกิด จิตเพ่งก็ไม่จำไม่ได้จิตเผลอก็จำไม่ได้อารมณ์สมถะที่ควบคู่ตรงนั้นก็ทำไม่ต่อเนื่องกำลังก็ไม่เกิด กำลังสมาธิก็ไม่พอ ไม่พอจิตมันก็เลยไม่กำลังไม่พอสมาธิก็ไม่เกิด มันก็เลยเกิดปัญหาที่ถามมานั่นแหละ คำตอบคือรูปแบบน้อยไป ไม่เกิดความชำนาญฝึกฝนไม่พอ พอไม่พอดูไม่ทันข้างนอก ทำได้นิดเดียวทำงาน จิตก็ถูกอารมณ์ข้างนอกครอบงำ มันก็หมด ก็เริ่มต้นใหม่ก็ มันก็ไม่ได้อีกอ่ะมันก็วนไปเวียนมาอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่พัฒนา นั้นรูปแบบต้องมากกว่านี้ ถ้ามากกว่านี้ไม่ได้ในวันเนื่องจากต้องไปทำงานเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาทำให้มันได้มากกว่านี้ แค่ครึ่งชั่วโมงไม่พอ ต้องเยอะกว่านี้ อาจจะต้องแบ่งซอยย่อยเอา ทำงานมันต้องทั้งวันเลยป่ะหรือตอนเลิกค่ำไหม เลิกมืดไหม
有时需要加班。
บางทีต้องทำโอทีค่ะ
โอทีไม่ได้พักเลยเหรอต้องพักไหม
有。
มีค่ะ
แล้วเรามีกรรมฐานอะไรที่เรารู้สึกว่ากรรมฐานเนี่ยเหมาะกับเราแล้วมีหรือยัง ฟังมาต้องหลายปีแล้ว หากรรมฐานที่เหมาะกับเราได้ยัง
观身体呼吸。
ร่างกายหายใจค่ะ
แล้ว กรรมฐานนี่คิดว่าทำแล้วกับเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้วใช่ไหม ในความเห็นของเราทำได้ตลอดไหม ทุกครั้งนึกถึงกรรมฐานนี้สามารถทำได้ ตลอดรอดฝั่งไหมหรือต้องเปลี่ยนกรรมฐานมีไหม โอเคสรุปว่าใช้กรรมฐานนี้ทำให้ดู ดูจิตเพ่งด้วยนะ ดูมันด้วยนะ แต่ดีแล้วไม่เพ่งมาก มาดูไป มันเคลื่อนไปเห็นไหมมันหนีไปเมื่อกี้ จิตมันหนีไปคิดเห็นไหม เห็นป่ะ เห็นแล้วฝึกดูมันไหม เวลามันหนีไปฝึกดูมันไหม ได้เห็นเองบ้างไหม หรือต้องชี้ให้ดูแบบเมื่อกี้ สามารถเห็นเองได้ไหมว่ามันหนีไปแบบเมื่อกี้ เห็นได้บ่อยไหม
会。
มันทำให้มันมากๆ จนมันเห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยเยอะมาก นี่ทำกรรมฐานสักชั่วโมงเห็นดู2 ครั้งนี่จบเฮเลยนะ ต้องเห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยๆมันจริงๆอ่ะมันออกไปทุกไม่กี่วินาทีมันก็ออกไปทีนึงแล้วนะแต่ไม่ต้องเห็นขนาดนั้น นาทีไงต้องเห็นหลายๆครั้งหน่อย เคลื่อนออกไปรู้เพราะจิตเพราะใจของเธอมันเป็นพวกสมาธิไม่ได้เยอะหรอก นั้นใจที่มันเคลื่อนไปเนี่ยมันไปเยอะอยู่แล้ว อย่างเดี๋ยวมันก็ไปแต่ว่าต้องให้เห็นเยอะกว่านี้ เห็นไม่พอหรอก นะจิตมันหนีไปให้รู้ ทำให้มันเยอะๆฟังไม่ต้องฟังเยอะแล้วทำให้มันเยอะๆ เหมือนชกมวยอ่ะเคยเห็นมวยเวลาเขาชกมวยไทยไหมเขาต้องมีลำไหว้ครูอ่ะ ลำบนเวทีอ่ะ อันนี้หมดแต่ลำมันไม่ได้ชกสักทีอ่ะ ทำได้เยอะ ขาดรูปแบบนะ แล้วก็เพราะนั้นเนี่ย อินทรีย์มันไม่แก่กล้า เพราะว่า เพิ่มพละห้าไม่พอศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามี5ตัวเนี่ยมันต้องเพิ่มในอินทรีย์ กำลังของมันนะ ต้องเพิ่มให้ มันต้องมีกำลังเยอะกว่านี้ ต้องขยันน่ะอันนี้ตอบยากว่ะต้องขยัน ต้องทำมากๆไม่ต้องฟังเยอะแล้วทำเยอะๆทำเยอะๆ ไม่ต้องเอาเยอะจับหลักได้แล้วทำเยอะๆเลยไม่ต้องไปหาอย่างอื่นทำมากๆทำบ่อยๆว่างทำว่างทำเนี่ยว่างปุ๊บก็ดู นั่งพักนะทำงานแล้วว่างปุ๊บก็ดูมันหายใจเลย แล้วก็ดูนี่ กรรมฐานมีแค่นี้แต่ว่าต้องทำมากๆว่างเป็นธรรมว่างเป็นธรรมไม่ใช่ว่างก็หยิบแต่โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ไม่ห้ามหรอกนะแต่พอหยิบเสร็จหมดเวลาก็เลยไม่ได้ทำดูนิดหน่อยแล้วก็พอทำกรรมฐานซะก่อน แล้วก็ดูมันหายใจไป นึกออกไหม สุดท้ายพอมันชำนาญนะบางทีนั่งเฉยๆนะมันจะเห็นละพอฝึกเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะ มันจะอยู่เฉยมันจะเห็นจิตเผลอไปเพ่งเอง แล้วมันจะสามารถอยู่เฉยเห็นร่างกายหายใจเองได้นะเมื่อทำถึงจุดหนึ่งคุณภาพมันมี เห็นทุกอย่างมันทำงานเองหมด มันจะเริ่มเห็นอย่างเงี้ยไอ้นี่แสดงว่าภาวนาเริ่ม อะไรนะเริ่มเข้ารูปเข้าร่องเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะ จิตเริ่มมีกำลังจิตมีกำลังมันจะเริ่มเห็นแบบนี้ ถ้ายังวนๆอย่างนี้นะไม่ไหวอ่ะ เพราะมันหลายปีแล้วมันต้องทำแล้ว ต้องฟิตๆหน่อย เดี๋ยวแก่ยิ่งทำยากนะเพราะนี่ มัว โมหะกินง่ายด้วยอายุขนาดนี้มัวขนาดนี้แก่ยิ่งแย่เลย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้อายุเท่าไหร่ เห็นไหมเคิร์มฟังไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหม อายุเท่าไหร่ปีนี้
48。
48ค่ะ
โอ้จะรอ60เหรอไม่ค่อยทำเหรอ ทำเยอะๆแล้วก็เดินช่วยเดิน ยืนได้ยืน ยืนลุกขึ้นยืน อายุเยอะแล้วด้วยรีบทำเลย มีบางคนนะมาหัดทำตอนอายุมากๆไม่เริ่มสักทีโอ้โหทำยาก นั่งก็หลับนั่งก็เคลิ้มมาฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย แล้วจะลุกเดินก่อนลุกเดินจะเดินจงกรมก็เดินไม่ไหวอีกโอ้โหหลายอย่างมากเลย อย่ารอให้ถึงตอนนั้นเลยนะรีบๆยืนสบายๆนะ รู้ไหมว่ามีร่างกาย มีร่างกายอยู่ไหมหรือไม่มี หรือเป็นมนุษย์ล่องหน มีใช่ไหม เราจะจับอาการสะเทือน เอาขากระทบพื้นดิหนึ่งครั้ง ขากระทบพื้น กระทบเงี้ย สะเทือนรู้สึกไหม ไม่ต้องดูเท้านะ เราไม่ต้องดูหน้าผม เพราะว่าเรากำลังฝึกให้มันเป็นสภาวะจริงๆฟังอย่างเดียวเอาขากระทบพื้นหนึ่งครั้ง รู้สึกสะเทือนไหม อาการสะเทือนอยู่ที่เท้าไหม ไม่ได้อยู่ที่เท้า อยู่ที่ใจ เอาใหม่ เหมือนให้ขยับมือเมื่อกี้ที่สอนใครอ่ะลืมไปละ เอาขยับไหมสะเทือนไหม สะเทือนก็คือเคลื่อนไหวหยุดนิ่งนั่นแหละนั่นรู้สึกเห็นไหม มันรู้ทันทีเนี่ยเราฝึกรู้สึก และการที่สะเทือนเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นความรู้สึก เหมือนจังหวะที่เหมือนขยับมือแล้วให้หยุดเร็วๆอ่ะ ที่แบบให้หยุดอย่างเงี้ยที่บอกใครไม่รู้ลืมไปละคนไหนไม่รู้ว่าที่ไหวหยุดแรงๆอ่ะ เหมือนกัน มันหลักการเดียวกันเลยมันเป็นการกระตุ้นความรู้สึกพอเราทำไมนะพอหยุดแรงๆปุ๊บมันขยับร่างกายมันเล้าความรู้สึกกระตุ้นให้มันตื่น เหมือน ยกตัวอย่าง เหมือนเวลาเรานั่งใจลอยอ่ะแล้วคนมาตีเราเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดุ้งขึ้นมา แล้วก็ ฝันหวานที่มันฝันอยู่มันก็หลุดไปเลย รู้สึกขึ้นมาว่าเอ้าเราฝันไปเราใจลอยไปไอ้นั่นเราเกิดสตินะแต่ว่าชาวบ้านเขากระตุ้นให้อันนี้เรากระตุ้นตัวเอง เธอรู้สึก ปุ๊บมันก็ชัดขึ้นมา เหมือนเราขยับหยุดแรงๆเนี่ยเราก็เรียกเล้าความรู้สึก ให้มัน awake ขึ้นมา มันช่วยมัน นั้นกระทบเสือรู้สึก เอาใหม่ กระทบ ไม่ต้องโยกตัวกระทบเฉยๆแรงๆ กระตุ้นนี่แรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บหรอกแรงหน่อยรู้สึกไหมชัดขึ้นมาแวบไหม ทำใหม่ เห็นไหมสะเทือนแล้วมันหายไป สะเทือนก็คือไหวหยุดสั้นๆน่ะ มันไหวหยุดสั้นๆเห็นไหมขยับแล้วก็หยุดลองใหม่ แค่นั้นเองดับไปแล้ว ไม่ต้องเห็นไหมว่า ใจอยู่เฉยๆ ไอ้สิ่งที่มันสะเทือนคือไหวหยุดมันมากระทบใจ ใจไม่ได้เคลื่อนออกไป เมื่อใจไม่เคลื่อน มันก็ฝึกรู้สึกไงฝึกรู้สึกโดยจิตไม่ไหลออกไป เนี่ยเรากำลังหัด ให้จิตเวลาดูอะไรโดยไม่ต้องเคลื่อนออกไป ฝึกหาความตั้งมั่น แล้วเดินหนึ่งก้าวรู้งี้ที ไม่ต้องดูร่างกายเดิน เดินเลย เดินช้าๆหน่อยนะ ไม่ได้แต่ไม่ใช่เดินแบบหุ่นยนต์ค่อยๆเดินธรรมดากระทบรู้สึกเดินธรรมชาติ ดูแค่สังเกตสภาวะนี้เพิ่มเท่านั้นเองเดิน ไม่ต้องรีบเดิน มันไม่เห็นเนี่ยเดินก็ไม่เห็น อาคารสะเทือนแล้วก็รู้สึก เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่ขากระทบ ไม่ได้เดินเร็วๆถ้าเดินเร็วเนี่ย มันจับสภาวะสะเทือนแล้วก็มันมีเกิดดับนะสะเทือนมันมีเหมือนเราขยับมือเกิดแล้วก็ดับ ไหวหยุดรู้สึกสะเทือนก็มีหยุด ให้มันรู้สึกว่าหยุดก่อนแล้วค่อย เดินใหม่ ทำ แล้วก็ไม่ต้องใจธรรมดาด้วยใจธรรมดา ไม่ต้องตั้งใจดูเพราะไม่มีอะไรต้องตั้งใจดู ใจเล่นๆไม่ต้องห้ามใจคิดนะ ไม่ต้องไปคอยจ้องนะปล่อยมันอยากคิดอะไรปล่อยไปเลย มันปล่อยใจธรรมดาไม่ต้องกลัวมันจะเผลอไปคิดก็ช่างมันให้ใจที่พร้อมจะเผลอคิดแหละดีที่สุด เพราะทำแบบเนี้ย ทำกรรมฐานรูปเนี้ยปล่อยใจธรรมดามันอยากคิดช่างมัน เพราะตอนที่มันสะเทือนมันไม่ได้คิด ไอ้ความการสะเทือนที่กระตุ้นความรู้สึกเนี่ยมันจะมาตัดความคิดออกเป็นขณะเอง โดยเราไม่ต้องทำอะไร มาเดิน เดินดิ ธรรมชาติกันนี้หน่อยนี่มันเดินจ้องจ้องจ้องอะไรก็ไม่รู้อะ เดินธรรมดาเดินปกติอะไม่ต้องรีบเดินอะ ลองเดินธรรมดาดิ เดินแบบไม่รีบไม่ร้อนอะ ผ่อนคลายผ่อนคลาย ดีขึ้น ง่ายไหมเดินจงกรม นั่นแหละไปฝึกก็เยอะ อีกหน่อย อีกหน่อยใจมันจะหนีไปมันจะหนีช่วงไหน หนีช่วงระหว่าง สะเทือนแต่ละครั้งอ่ะที่มันสะเทือน แล้วก็ขาใหม่อ่ะเท้าใหม่ที่ยังไม่เกิดความสะเทือนอ่ะมันจะมีช่องว่าง จิตมันจะหนีไปคิดตอนนั้นแหละ หนีไปคิดแล้วอีกหน่อยมันก็จะเห็น เพราะอะไรเพราะว่าสะเทือนรู้สึกความรู้สึกพอเยอะๆเข้าจิตมันมีกำลัง และจิตมันจะเห็นเลยจิตว่ามันแอบหนีไปตอนนั้นเห็นเองถ้าเห็นเองนะ นั่นแหละเห็นถูกเลย ขันธ์ก็จะแยกหนึ่งขณะ จิตเห็นจิตอย่างถูกต้องเนี่ย ขันธ์เริ่มแยกแล้วนะ แต่ต้องเห็นบ่อยๆจนมันเห็นได้ชัดแวบแรกมันอาจจะเห็นไม่ชัดหรอกดูบ่อยๆ บ่อยมาก รูปนามจะแยกเพราะตัวนี้มันจะตั้งมั่นขึ้นมา หมดละที่สอน